รู้แล้วหรือยังครับว่าเซอร์นิตินตอนนี้เปลี่ยนโฉมเป็นพอลิติน สวัสดีครับพวกผมโค้ชไอโค้ชสุขภาพธรรมชาติฟื้นฟูครับ วันนี้ครับเราจะมารู้เรื่องราวถึงการเปลี่ยนแปลงของแบรนด์เซอร์นิตินไปเป็นพอลิตินครับ หลายๆคนได้รับ product ตัวใหม่เนี่ยอาจจะงงว่าเฮ้ยเคยสั่งเซอร์นิตินแล้วปัจจุบันมันกลายเป็นพอลิตินมันเป็นยังไง ตรงนี้นะครับเราจะมาให้ท่านได้เห็นโฉมใหม่ของท่านในคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของประเทศไทยเลยที่ท่านจะได้ชมเจ้าเซอร์นิตินตัวเดิมเนี่ยนะครับที่เป็นตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์แบบเดิมแบบนี้นะครับจะเปลี่ยนโฉมเป็นหน้าตาแบบไหนครับมี product แรกที่เริ่มเปลี่ยนแปลง packaging รวมถึงนะฮะชื่อแบรนด์จากเซอร์นิตินเป็นพอลิตินแล้วคือเจ้าเซอร์วิทัลนั่นเอง ทุกๆตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินนะครับไม่ว่าเป็นเซอร์วิทัลจะกลายเป็นพอลิทัล ต่างกันเปลี่ยนจากเซอร์นิเป็นพอลิแค่นั้นเอง ก็คือถ้าท่านได้พอลิตินไปทานก็คือตัวเดิมที่ท่านได้ทานเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับ ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงและมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ ให้เห็นชัดๆกันเลยนะครับ ในวิดีโอนี้อย่างแรกเลยอย่างที่บอกนะฮะหน้าตาโฉมแรกคือในเรื่องของเซอร์วิทัลมันก็จะเปลี่ยนละตัวเดิมเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อก่อนเคยมีคาดแถบตัวใหม่ไม่มีคาดแถบแล้วแต่จะมาอยู่สัญลักษณ์เป็นจุด สีม่วงกลมๆข้างล่างนะครับ และเขียนว่าเป็นพอลิทัลแทน มีสัญลักษณ์ในรูปของเกสรดอกไม้ ซึ่งแปะอยู่ด้านหน้า ซึ่งตัวเดิม ไม่มีโอเคไหมฮะแค่นี้เองนะครับ ส่วนมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ด้านหลังเรามาดูนี่คือด้านหน้านะครับบรรจุ 50 เม็ดเหมือนเดิม ด้านหลังครับนะด้านหลังตรงนี้นะก็จะมีรายละเอียดของชื่อผลิตภัณฑ์ส่วนผสมต่างๆที่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็วิธีการรับประทานนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ Polytol นะครับ แถบจากเดิมเคยอยู่ด้านหน้าของตัวเก่า แต่แถบตัวใหม่จะมาอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นแถบสีม่วงเล็กๆนะครับ เล็กๆตรงนี้แล้วก็มีส่วนประกอบสำคัญเช่นกันนะครับ แล้วก็มีวิธีการรับประทานด้วยนะครับรายละเอียดการรับประทานจะเพิ่มมากขึ้นมากกว่าเดิม มีการทานก่อนอาหาร 10-15 นาทีซึ่งในนี้ได้แจ้งไว้เลย รายละเอียดในการที่เราจะรับประทานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง สถานที่เก็บนะครับควรเก็บที่เย็นปิดฝาให้สนิทอันเนี้ยควรเลี่ยงจากแสงแดด อันนี้โอเคเลย ผมว่าหลายๆคนเนี่ยจะขาดความรู้เรื่องการเก็บ product ทำให้ product อาจจะเสื่อมได้ครับก็มีรายละเอียดลงให้แล้วก็ด้านข้างนะครับที่มีมาตรฐานต่างๆนะครับ จากตัวเดิมเนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์เป็นกรามินิกแล้วก็ฮาลาลเลยนะครับ อีกทั้งก็ในรายละเอียดก็จะเป็น Product by Graminex LLC USA ซึ่งเรานำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง แล้วก็สถานที่บรรจุอะไรต่างๆ ก็รายละเอียดก็ใส่ไว้อยู่ด้านนี้นะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัทอะไรแค่นั้นเอง เราได้ทราบได้เห็นหน้าตากันแล้วนะครับว่าเซอร์วิทัลเป็นพอลิทัลนะฮะเซนิตินเป็น pollitin นะครับโอเคเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วคลิปนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นคลิปเดียวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยณขณะนี้นะครับเวลาที่เราอัพกันตอนนี้รายละเอียดเราเจาะลึกกันให้ท่านได้เห็นกันแบบละเอียดละเอียดกันเลยเพื่อให้ท่านได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์คราวนี้เรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันนิดนึงว่าจาก cernitin เป็น pollitin อย่างที่แจ้งว่าไม่ว่าเป็นทั้งสารอาหารการดูดซึมนะสารอาหารที่มากกว่าการดูดซึมที่ดีกว่านะครับและการนำไปใช้ที่ได้มากกว่าเดิมนั่นเองรวมถึงการแพ้นะครับซึ่งตัวใหม่นี้การแพ้ไม่ต้องห่วงครับการแพ้ไม่มีเลยมีการทดสอบในห้องแลบนะครับและมีการทดสอบในการใช้จริงก่อนจำหน่ายด้วยนะครับถือว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับใครที่ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวใหม่ไปนะครับก็ไม่ต้องตกใจเป็น pollitin แล้วนะครับก็สามารถใช้ตัว pollitin นะครับไปได้เลยร่างกายที่แข็งแรงการป้องกันการฟื้นฟูทำได้ดีมากยิ่งขึ้นและร่างกายท่านก็จะดีได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมนะฮะกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Channel ของเรานะฮะรวมถึงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพโดยธรรมชาติรวมถึงการดูแลสุขภาพโดยผลิตภัณฑ์ cernitin หรือ pollitin นั่นเองแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ